สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำ อันนี้ทุกคนเห็นก็คิดว่าเป็นปลาทอดมันใช่ไหม จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เออ เราใช้เห็ดเข็มทองค่ะ เออ นี่เรามาชวนทำเห็ดเข็มทองทอดมันนะคะ ทำเป็นทอดมันแบบนี้ อืม นะคะ เห็นไหม ดูน่ากินไหมคะ อืม อืม แล้วก็จะมีน้ำอาจารย์นะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเป็นออกเปรี้ยวหวานเนาะ เออ นี่เห็นไหมหน้าตาเป็นยังไง โอ้ ไป เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยเนาะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง อืม มันทำยากหรือมันทำง่ายนะคะ เดี๋ยวไปดูกันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำ เขาบอกว่าปลาทอดมัน แต่ของเราไม่ใช่ ของเราเป็นเห็ดเข็มทองทอดมันนะคะ เห็ดเข็มทองทอดมัน ถ้าหากว่าเราจะใช้เห็ดเข็มทองอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่เกาะ ไม่เกาะตัวเนาะ เราก็เลยเอาอกไก่มา นี่ก็เพื่อสุขภาพเลย อกไก่เลาะหนังออกแล้วก็เอามาสับนะคะ สับ ทีนี้เราก็จะนวด อันนี้ครึ่งกิโลนะคะ กับพริกแกง พริกแกงถ้าใครชอบเผ็ดนะ ก็อาจจะใส่ใส่เยอะได้เลย แต่อันเนี้ยเราซื้อมาขีดเดียวเอง อืม เนาะ เราก็นวดค่ะ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวนิดหน่อย แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะมีไข่ไก่ใส่เพื่อให้มันให้มันนุ่มให้มันเกาะตัวกันนะ แล้วก็มีผงปรุงรสกับเกลือนะคะ ก็มีน้ำปลานิดหน่อยนะคะ อันดับแรกก็ขอนวดเนาะ อืม นวดนี้ก่อน นวดไอ้พริกแกงเผ็ดนะคะ ส่วนใหญ่อะเขาจะใช้แบบหยาบกัน แต่เราว่ามันไม่สวย เราขอใช้แบบ แบบละเอียดนะคะ ใช้แบบละเอียดนะคะ โอ้ย ทุลักทุเลนิดนึง ขออภัยพอเรานวดเสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทองก็ครึ่งกิโลเหมือนกัน โอ้ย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  อาจจะฉีกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ใส่นิดนึงแล้วกัน หรือจะใส่หมดไปเลย นะ กิโลนึง ลองดู เว้ย นี่ หนังยางด้วย แล้วก็เราก็จะใส่ไข่ไก่ นะคะ อาจจะใส่นิดนึง ถั่วฝักยาว ใบมะกรูด นะคะ จริงๆอ่ะ เครื่องปรุงมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะ อืม เรานึกอยากกินไง เห็ดเข็มทองเราก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรเลยแบบลองดู เสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไป ทอดกัน ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ แล้วเราก็เอา มาทอด กดให้มันแบนนิดนึง เริ่มเหลืองสวยแล้วเห็นไหม ใช้ไฟกลางนะคะ ถ้าหากเราใช้ไฟแรงเดี๋ยวข้างในมันไม่สุกเนาะ อืม เพราะว่ามันยังมีเนื้อสัตว์อยู่ด้วยนะ เพราะมันมีเนื้ออกไก่อยู่ด้วย นก อกไก่ก็อย่าลืมหมักนะคะ ถ้าให้มันอยากให้มันนุ่ม ต้องหมักอกไก่ด้วย เบกกิ้งโซดาก่อนนะ แล้วค่อยเอาไปสับ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนทอดเสร็จเนาะ อืม นี่ก็ทอดกระทะที่สามแล้ว ใกล้จะเสร็จละ อร่อยมากเลยเหรอทุกคน ชิมแล้ว อือหือ แต่ถ้าหากว่าใครอ่ะ ไม่กินเผ็ดนะ อันนี้ใช้พริกไป หนึ่งร้อยกรัม หนึ่งขีดอะเนาะ ก็อาจจะเผ็ดสำหรับใครบางคนไปนิดนึงนะ จะลดนิดนึงก็ได้ เนาะ ใครมีกระชอนถี่ๆแบบนี้นะคะ ก็ตักเอาเขม่ามันออกนิดนึงเนาะ อืม น้ำมันก็จะเริ่มสะอาดขึ้น แล้วเราค่อยทอดใหม่ นี่ก็ทอดกระทะที่สี่แล้ว อุ้ยมันได้เยอะมากเลยทุกคน เหลืองสวย ใช้ไฟกลางนะคะ กระทะที่สี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ น้ำอาจาดกัน น้ำอาจาดก็จะมีหอมใช่ไหม หอมซอย อันนี้ก็คือน้ำส้มสายชู เราใช้น้ำส้มสายชูหมักนะคะ อืม เราไม่ได้ใช้น้ำส้มสายชูกันที่มันเป็นใสๆนะ มันอาจสีมันอาจจะไม่สวย แต่มันก็ดีต่อสุขภาพกว่านะเนาะ อ่า ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล เราก็จะใช้น้ำตาล ที่สกัดมาจากหญ้าหวานนะนะคะ นี่ทอดกระทะสุดท้ายแล้วนะคะ โหโลนึงอ่ะ ได้เยอะมากเลยอ่ะ อืม สรุปก็คือ เห็ดหนึ่งกิโลนะคะ เห็ดเข็มทองหนึ่งกิโลแต่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ตัดเอารากมันนะเนาะอืมเราก็เอารากมันทิ้งก็เหลือสักประมาณ น่าจะประมาณสักเจ็ดขีดอะเนาะอืม ประมาณนั้นนะ แล้วก็อกไก่เลาะหนังออก สับ ประมาณครึ่งกิโลนะคะอืม นี่ก็ ทอดห้ากระทะเลยนะ อืม นี่นะคะ ในนี้ก็จะมีน้ำอาจารย์มันก็จะมีน้ำส้มสายชู น้ำตาล แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ตั้งไฟให้มันละลายเนาะ แล้วก็รอให้มันเย็น เสร็จแล้วเราถึงจะหั่นแตงกวา แล้วก็หอมแดงใส่เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ให้มันเดือดเลยนะ พอมันเดือดมันละลายเสร็จก็จบแล้ว นะคะ นี่คือน้ำอาจาด นะคะ เสร็จสับเรียบร้อย รอให้มันเย็น ปิดไฟ รอให้มันเย็นเสร็จแล้วเราถึงจะเอา หั่น แตงกวาแล้วก็หอมหอมแดงใส่เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย ทอดมัน เห็ดเข็มทอง นะ หน้าตา เป็นยังไงคะ น่ากินไหม น่ากินสุดๆ อร่อยเวอร์ เอาไปเลยเต็มสิบคะแนน